ไปออกที่อื่นได้ตัว low ครับมาหาผมวันนี้ได้ตัวท็อปไปขับครับกับตัวนี้นะครับ Toyota Corolla Cross นะครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้นะครับวันนี้ผมจะพามาดูกับรถยอดนิยม ยอดประหยัดน้ำมัน และก็ได้ราคาย่อมเยามากๆนะครับกับตัวนี้ครับ Toyota Corolla Cross นะครับเป็นตัว 1.8 Hybrid Premium นะครับได้ตัวท็อปไปขับครับออกใหม่ล้านกว่าบาทประมาณ1.2 ล้านนะวันนี้ผมมาจัดโปรโมชั่นครับพี่เหลือเพียงแค่ 700,000 กว่าบาทครับและออกคนเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำออกรถเพียงแค่ 10 บาทครับผ่อนหมื่นนิดๆเท่านั้นเองนะครับกับตัวนี้เลยครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อนครับจะได้ออปชั่นอะไรบ้างเพิ่มเติมนะครับนี่ฮะพี่ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแบบ Full Time LED มาเลยนะฮะไฟด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกให้ตรงนี้นะครับจะมีกระจังหน้านะครับเป็นสีดำดำด้านนะฮะให้มันตัดกับตัวรถนะครับเป็นขาวดำแบบนี้สวยงามมากเลยนะครับพร้อมกระจังหน้ารังผึ้งนะครับออกแบบดีไซน์มาดีมากโลโก้ Toyota เป็นโครเมียมนะครับถ้าเป็นตัวพรีเมียมนะครับตัวหนังสือจะเป็นตัวสีฟ้าแบบนี้นะครับสวยงามมาก มานะครับพร้อมนะเป็นตัวหนังสือ Corolla Cross นะครับแบบนี้เลย ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.8 นะครับก็ถ้าออกใหม่นะประมาณ1.2 ล้านนะครับ แต่มาหาผมวันนี้พี่ซื้อกับ เท่ากับรถเก๋งราคาตัวเริ่มต้นนะ700,000 กว่าบาทนะครับเหมือนไซส์เล็กอะแต่พี่ได้ขับไซส์ใหญ่นะครับ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกับไมค์ครับพี่รับประกันซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนิดนึงครับว่าได้ออปชั่นอะไรเพิ่มเติมมาบ้างโทษทีครับอ่ะนี่ครับผมยางนะครับได้เป็นยางมิชลินไปนะครับ เดี๋ยวหาเบอร์ยางก่อน นี่เบอร์ยางนะครับ225/50 R18 นะครับก็คือได้ยาง ปี 18 ไปเลยเอ้ยไม่ใช่ยางขอบ 18 นะครับและปียางปี 2021 นะครับได้โครงสร้างสวยๆแบบนี้นะครับพร้อมโลโก้ไฮบริดแบบนี้นะครับก็คือจะมี 2 ระบบขับเคลื่อนนะครับขับเคลื่อน 2 ระบบก็คือใช้น้ำมันด้วยใช้ไฟฟ้าด้วยนะครับไฟฟ้าชาร์จในตัวถ้าลูกค้าขับ แบบ ขับทางใกล้นะครับเบรกบ่อยๆมันจะใช้น้ำมันนะครับแต่ลูกค้าขับทางไกลเหยียบยาวๆครับใช้ไฟฟ้าประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นถ้าคิดเป็นกิโลลิตรก็ประมาณ 22-23 กิโลลิตรนะ 1.8 แต่ประหยัดน้ำมันเท่ากับอีโคคาร์นะครับพี่อ่ะมาต่อครับผมตรงกระจกมองข้ามครับจะตรงกระจกมองข้างครับจะเป็นสีดำตัดกับสีขาวมุกแบบนี้พร้อมไฟเลี้ยวให้นะครับออปชั่นตัวท็อปครับจะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างแบบนี้เลยนะครับพร้อมเป็นระบบ keyless นะครับก็คือถ้าประตูล็อกอยู่เรามีกุญแจอยู่ในกางเกงเราสามารถสอดมือเข้าไปแล้วก็เปิดได้เลยไม่ต้องกดล็อกกุญแจนะครับง่ายๆเลยฮะ มานะครับประตูหลังนะครับก็จะมีเหมือนกันอันนี้เป็นที่เปิดตรงนี้ไอเปิดน้ำมันนะครับ Corolla Cross นะครับ ก็จะเป็นประตูหลังไฟฟ้าแบบนี้นะครับเรากดทีเดียวแล้วปล่อยเลย นะครับนี่ฮะเดิมไม่เดิมมาดูตรงนี้พี่นะครับให้ดูหัวน็อตก่อนแล้วกัน นี่ครับผมไม่เคยแกะเคยถอดนะครับสีเดิมๆ mark เดิมๆ อาร์คเดิมๆนะครับคมกริบนะครับรับประกันโครงสร้างให้ไม่มีการแกะการถอดมาก่อนนะพี่นะเดิมๆหมดเลยนะครับเนี่ยขอบเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับนี่ของเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับด้านหลังครับก็จะมาพร้อมกับที่บังอายให้นะครับโอ้ยตัวทีครับที่บังอายคือเราเก็บของเราจะมีตัวนี้ปิดเพิ่มเติมไม่ให้คนที่อยู่ข้างนอกแล้วมองมาเห็นของข้างในนะครับสามารถพับเก็บได้ตรงนี้นะครับนี่แล้วเป็น5ประตูแฮชแบ็กครับสามารถพับเบาะได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในนิดนึงครับผมจะมี แผ่นรองเป็นยางให้แล้วก็จะมีติดพรมให้เพิ่มเติมด้วยนะครับอันนี้เป็นพรมกันเปื้อนนะครับ ด้านล่างก็จะมี พวกชุดปะยางอะไหล่นะครับถ้าเป็นตัวใหม่ละจะไม่มียางอะไหล่นะครับจะมีเป็นชุดปะยางให้แบบนี้นะครับผู้หญิงก็ปะได้พี่สมัยใหม่ทุกวันนี้ไม่ต้องมานั่งงัดยางแล้วนะครับ ถ้าดึกๆอย่างเงี้ยหรือว่าอยู่ทางไกลนะครับอยู่กลางถนนอย่างเงี้ยพี่สามารถ ปะยางเองได้เลยนะครับไม่ต้องมานั่งงัดเสียเวลานะครับแล้วก็ถ้าปิดประตูท้ายนะครับเราสามารถกดปิดตรงนี้ได้ห้ามเอามือไปกดนะครับนี่ฮะเป็นประตูไฟฟ้าไปแล้วนะครับตัวท็อปนะครับได้ออปชั่นของตัวท็อปอยู่แล้วนะครับประตูหลังไฟฟ้าเบาะหน้าไฟฟ้าครับผมจะมาพร้อมกับกล้องมองหลังให้ด้วยกล้องถอยนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยก็จะมีกล้องตรงนี้ให้พร้อมโลโก้ Corolla Cross นะครับสวยงามมากอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในรถกันนิดนึงครับพี่ภายในรถครับพี่นะครับเริ่มต้นจากตรงนี้เลยครับเบาะนะครับจะได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับองศาเอนไฟฟ้านะครับหรือว่าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังไฟฟ้าได้เลยนะครับ อันนี้ตัวนี้จะได้เป็นฝั่งคนขับมาให้นะครับแล้วก็ประตูด้านข้างนะครับจะมาพร้อมกับ central lock นะครับนี่มี central lock ให้แล้วก็ล็อกกระจก ปรับพับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกองศาไฟฟ้านะครับแล้วก็เลื่อนกระจกปกติเลยนะครับคอนโซลข้างในนะครับจะเป็นสีน้ำตาลนะครับเป็นแดงเลือดหมูนะครับเป็นเบาะหนังแบบนี้คอนโซลข้างในสวยมากนะครับเป็นของตัวพรีเมียมเลยนะครับตัวสปอร์ตเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมกันครับพี่นะครับออปชันตัวนี้มีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับพวงมาลัย multifunction อยู่แล้วนะครับควบคุมทุกอย่างเลยนะครับบลูทูธวางสายเพิ่มสายเพิ่มเสียงลดเสียง นะครับ ควบคุมหน้าจอ ถ้าเป็นตัวท็อปนะครับจะได้ออปชันเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเป็น Cruise Control นะครับ ควบคุมความเร็วอัตโนมัติเราสามารถตั้งเซตความเร็วได้เลยนะพี่นะอยากได้เร็วเท่าไหร่นะครับหรือว่าเหยียบคันเร่งตั้งความเร็วไว้นะครับแล้วเราปล่อยคันเร่งเลยมันจะ เร่งให้เองเลยมันจะเป็นระบบความเร็วคงที่เลยนะครับหรือถ้าเราจะปิดก็กดตรงนี้หรือว่าเหยียบคันเร่งแตะเบรกอันนี้ก็ได้หมดเหมือนกันนะครับ มาออปชันข้างหน้าเพิ่มเติมนะครับอันนี้จะเป็นจอสัมผัสมาให้นะครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 6.7 มั้งเนี่ยนะครับแล้วก็ระบบแอร์ออโต้นะครับ ออโต้ทุกอย่างนะครับของตัวท็อปนี่เกียร์ออโต้ CVT นะครับตรงนี้เป็นที่เก็บของ นะครับด้านในก็เป็นที่เก็บของให้นะครับจะมีแบบที่ชาร์จให้ด้วยข้างในตรงนี้นะครับ โอเคได้ปุ่ม Push Start ไปนะครับตัวนี้ออปชันเหลือๆนะครับข้างบนเป็นกระจกมองหลังเป็นแบบตัด ไฟฟ้านะครับแล้วก็จะมีที่บังแดดนะครับมีกระจกตรงนี้ให้นะครับมีไฟให้ด้วยตรงนี้นะครับ สองข้างนะครับทั้งสองข้างเลยถ้าเราเปิดตรงนี้ก็จะมีไฟให้ติดครบนะครับไฟส่องสว่างภายในรถมีครบนะครับสักหลาดเดิมๆครับเป็นสีดำของเดิมโรงงานทั้งหมดเลยด้านหลังก็จะมีไฟส่องสว่างให้นะครับแบบนี้ในตัวกลางรถนะครับเบาะหลังเป็นแบบนี้พับสามารถพับได้นะครับ ช่องเก็บของ นี่ครับผมเล่มคู่มือทุกอย่างพร้อมเลยนะครับ นี่ครับผมเอกสารการตรวจรถนะครับผ่าน QC เรียบร้อยนะครับรับประกันให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกับไม้แน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันครับพี่ว่าจะเดิมแค่ไหนนะครับมาดูห้องเครื่องกันครับพี่ว่าได้แบบไหนกันบ้างนะครับถ้าเป็นพวกตัวใหม่นะครับมันจะเป็นเครื่องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแห้งๆแบบนี้นะครับจะไม่มีฝาครอบนะครับจะมีโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางได้เป็นเครื่อง 1.8 ไฮบริดนะครับก็คือประหยัดน้ำมันจะมีแบตเตอรี่ 2 ลูกนะบางคนงงนะครับอันนี้คือแบตไฮบริดนะครับเป็นไฟฟ้าชาร์จในตัวนะครับถ้าวิ่งทางไกลเนี่ยมันจะชาร์จและเปลี่ยนอัตโนมัติถ้าเราวิ่งแบบ ความเร็วคงที่นะครับมันจะเปลี่ยนเป็นใช้แบตเตอรี่ตัวนี้ ทันที นะครับนี่มีไฟฟ้าภายในอย่างเงี้ยสติกเกอร์อยู่ครบนะครับของเดิมโรงงานชุดเดิมทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่อีกลูกหนึ่งจะเป็นแบบ ใช้ในรถภายในทั่วไปนะครับไฟรถทั่วไปเลยนะครับตัวนี้ นะน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์สติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆหัวน็อตเดิมๆทุกอย่างรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกับไม้ครับรับประกันซื้อคืนเต็มจำนวนครับฝากระโปรงก็เดิมพี่นะครับดูแล้วกันนะครับแบบนี้นะฮะเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับสวยกริบคมกริบนะครับสติกเกอร์อยู่ครบสีบางๆนะครับไม่เคยทำสีมาก่อนนะครับแน่นอนครับพี่ซื้อคันนี้คุ้มมากๆนะครับอ่ะนะครับพี่วันนี้เรามีโปรโมชั่นให้นะครับตัวนี้ออกใหม่อยู่ที่ประมาณ1.2 ล้านนะครับเป็นตัว Toyota Corolla Cross Hybrid Premium นะครับเครื่อง 1.8 วันนี้ผมมาจัดโปรโมชั่นให้ครับออกรถเพียงแค่10 บาทเอาแบงค์10มาแลกรับส่วนลด 100,000 บาทครับวันนี้เหลือราคาเพียงแค่ 700,000 กว่าบาทออกคนเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมารับไม่เป็นไรครับผมส่งสไลด์ถึงหน้าบ้านนะครับออกง่ายได้ทุกอาชีพครับใครชอบคันนี้ครับแคปหน้าจอและทักบ้านเขียวเข้ามานะครับ @222A หรือโทรมาเลย 095 198 9916 นะครับผมชื่อสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้ยินดีให้บริการนะครับก่อนจากลากันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไปทำคลิปให้ออกมาได้รับชมกันอีกนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับพี่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ